การเผาถ่านจากสังกะสีเหลือใช้ เนื่องจากสังกะสีเก่าๆที่เรารื้อออกมาแล้ว เราไม่ได้ใช้งาน เราก็เลยจะเอามาทำเตาถ่าน สังกะสีเก่าเนี่ยสามารถที่จะอบอุณหภูมิอบความร้อนไว้ข้างในได้ เปรียบเสมือนกับการเผาถ่านในเตาอบที่เป็นเตาปั้นดินเหนียว ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมหลุมก่อน ใช้เมตร20คูณ80ขุดให้ลึก 40-50 เซนนำฟืนมาเรียงลงไปในเตา วางให้เป็นแนวขวางกับไม้หมอน วางท่อของปล่องควันนำสังกะสีเนี่ยมากลบเขี่ยดินด้านข้างเนี่ยเข้ามากลบบริเวณริมสังกะสีไว้หน่อยทีนี้เราก็มาทำการก่อไฟวางท่อที่จะให้อากาศเข้าใช้ดินจากด้านข้างเนี่ยเข้ามาปิดให้มิดไม่ให้ควันออกกระบวนการการเผาใช้เวลาอยู่ประมาณ 24 ชั่วโมง ดับไฟไปแล้วผ่านไปอีกประมาณ 24 ชั่วโมงให้เรามาสัมผัสดูที่สังกะสี ถ้าเกิดมีความเย็นแล้วเป็นอุณหภูมิที่ปกติสามารถที่จะเปิดแล้วก็เก็บถ่านไปใช้งานได้ นี่ก็คือลักษณะถ่านที่ได้ก็จะไม่เป็นก้อนขนาดเล็กยังเป็นก้อนขนาดใหญ่ในรูปทรงของไม้ที่เราวาง การเผาไหม้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับถ่านก็สามารถนำไปใช้งานได้ การเผาถ่านจากสังกะสีเหลือใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องปั้นเตาให้เสียเวลาถ่านที่ได้จะมีคุณภาพสูงไม่แตกต่างจากคุณภาพของถ่านจากเตาอบทั่วไป ถ้าเกิดท่านมีไม้เยอะๆก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้ เทคนิคการเผาถ่านจากสังกะสีเหลือใช้เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเผาถ่านจากสังกะสีเหลือใช้นะครับที่เราเอาสังกะสีที่เหลือใช้เนี่ยมาทำเป็นเตาถ่าน เนื่องจากสังกะสีเก่าๆที่เรารื้อออกมาแล้ว เราไม่ได้ใช้งานก็เลยจะเอามาทำเตาถ่าน ซึ่งจะเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายนำเอาของที่มีอยู่แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สังกะสีเก่าเนี่ยสามารถอบอุณหภูมิอบความร้อนไว้ข้างในได้ เปรียบเสมือนกับการเผาถ่านในเตาอบที่เป็นเตาปั้นดินเหนียว หรือเป็นเตาที่ก่อด้วยอิฐมอญซึ่งคุณภาพของถ่านเนี่ยจะไม่แตกต่างกันเลย อุปกรณ์สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือสังกะสีเก่า ตัวนี้เราจะใช้อยู่ 3 แผ่น พอดีเรามีอยู่ 3 แผ่นเราก็จะใช้ 3 แผ่น มีไม้ไผ่จะมาทำเป็นไม้หมอนไม่ให้ฟืนเนี่ยชิดกับพื้น ความยาวก็เท่ากับความยาวของเตาที่เราจะทำก็จะมีจอบมีพวกไม้ฟืน ซึ่งความยาวเนี่ยจะน้อยกว่าหรือเท่ากับความกว้างของเตาที่เราขุด มีอุปกรณ์สำหรับก่อไฟ ชิ้นต่อไปก็จะมีมีด มีไม้ไผ่ที่เราจะทำเป็นปล่องควันแล้วก็ท่ออากาศเข้า ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้เป็นท่อเหล็ก หรือท่อเป็นท่อใยหินก็ได้ซึ่งลักษณะของไม้ไผ่ที่เราจะมาทำเป็นปล่องควันแล้วก็ท่ออากาศเข้าเนี่ยก็คือจะเป็นไม้ไผ่ที่เราเจาะทะลุแล้ว ขั้นตอนแรกให้เราทำการเตรียมหลุมก่อน หลุมตัวนี้เราจะใช้เมตร20คูณ80 ขึ้นอยู่กับขนาดของไม้แล้วก็ปริมาณของไม้ที่เราจะเผา ตัวนี้เราก็ขุดประมาณสัก 40-50 เซน ขั้นตอนต่อไปวางไม้หมอนไม่ให้ฟืนที่เรานำลงมาเผาถ่านชิดกับพื้นมากเกินไป ถ้าเกิดไม้ฟืนชิดกับพื้นจะเกิดการไม่ไหม้ตัวที่อยู่ด้านล่าง ลักษณะของไม้หมอนเราจะวางแบบนี้เป็นคู่ขนานกันไป ต่อไปก็คือเราจะนำฟืนมาเรียงลงไปในเตา ซึ่งลักษณะการวางเนี่ยวางให้เป็นแนวขวางกับไม้หมอน เพื่อที่จะให้อากาศแล้วก็มีความร้อนผ่านด้านล่างได้ เราจะวางให้เต็ม ในลักษณะการวางนะครับบริเวณที่เราจะจุดไฟหรือบริเวณด้านหน้าเตาให้เราหาไม้ที่แห้งสนิทไม้ที่ก่อไฟติดไฟง่ายมาวางหลังจากที่เราวางฟืนไว้เรียบร้อยพร้อมที่จะจุดไฟเผาแล้วเนี่ยจากนั้นให้เราวางส่วนที่จะเป็นท่อของควันหรือเป็นปล่องควันให้เราวางไปก่อนหลังจากที่เราวางปล่องควันหรือท่อที่จะให้ควันออกเรียบร้อยให้เรานำสังกะสีเนี่ยมากลบซึ่งตัวนี้เราใช้สังกะสี3แผ่นตัว3แผ่นเนี่ยก็คือเราตัดครึ่งเพราะว่าสังกะสีที่เรามีมันยาวเกินไป นะครับเราจะกลบแบบนี้นะครับซ้อนกันหลายๆชั้นก็ได้ ให้เราเขี่ยดินด้านข้างเนี่ยเข้ามากลบตรงบริเวณริมสังกะสีไว้หน่อยเพื่อที่จะไม่ให้ควันออกแล้วก็ให้เขาสามารถที่จะอบความร้อนให้อยู่ด้านในได้เราจะเหลือเศษสังกะสีไว้แผ่นหนึ่งไว้กลบบริเวณที่เราจะก่อไฟทีนี้เราก็มาทำการก่อไฟ ไฟเริ่มติดแล้วเนี่ยให้เราวางท่อที่จะให้อากาศเข้าไว้ใกล้ๆกับตัวที่เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อไฟจากนั้นให้นำสังกะสีส่วนที่เหลือเนี่ยมาปิดบริเวณที่เราเปิดไว้ก่อไฟแล้วก็ใช้ดินจากด้านข้างเนี่ยเข้ามากลบบริเวณริมๆปิดให้มิดไม่ให้ควันออกในบริเวณที่เป็นรอยต่อของสังกะสีแต่ละแผ่นถ้าเกิดมีควันออกหรืออากาศเข้าได้เนี่ยเราก็โกยดินด้านข้างขึ้นมากลบบริเวณที่มันรั่วออกมาครับหลังจากที่เราปิดบริเวณที่มีอากาศเข้าออกได้จะมีอยู่2ส่วนที่ยังเหลืออยู่เป็นปล่องควันแล้วก็ปล่องดูดอากาศตัวนี้ก็เริ่มจะมีควันออกอากาศก็จะเข้าด้านโน้นผ่านเตาไฟผ่านไฟมาแล้วก็เอาความร้อนมาอบฟืนในนี้แล้วก็ให้เป็นถ่านในขณะที่กระบวนการเผาเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องคอยสังเกตควันไฟว่าเขามีควันออกมาตามรอยรั่วของสังกะสีไหมถ้าเกิดมีรอยรั่วเราก็ใช้ดินกลบสักหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้เขาออกตามรอยรั่วของสังกะสีหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้กระบวนการการเผาดำเนินต่อไปเรื่อยๆข้อควรระวังเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ช่องให้อากาศเข้าตัวนี้ห้ามอุดตันถ้าเกิดมีการอุดตันปุ๊บเนี่ยไฟเขาก็จะดับกระบวนการเผาเนี่ยก็จะไม่เสร็จสิ้นถ้าเราดูแล2อย่างนี้ดีแล้วกระบวนการการเผาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากนั้นเราก็คอยสังเกตแล้วก็ดูว่าควันที่เกิดจากการเผาไหม้เนี่ยหมดหรือยังถ้าเกิดหมดแล้วเนี่ยเราสามารถดับไฟได้ก็คือเราจะใช้ดินกลบรูทั้งสองด้านซึ่งในกระบวนการการเผาถ้าเกิดเราใช้ไม้ฟืนเยอะเราเผาจำนวนเยอะเนี่ยเราจะใช้เวลานานขึ้นแต่วันนี้เราจะมาสาธิตเผาถ่านประมาณ2กระสอบก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ24ชั่วโมงหลังจากที่เราดับไฟไปแล้วผ่านไปอีกประมาณ24ชั่วโมงให้เรามาสังเกตสัมผัสดูที่สังกะสีถ้าเกิดสังกะสีมีความเย็นแล้วเป็นอุณหภูมิที่ปกติหรือเป็นอุณหภูมิทั่วไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเปิดแล้วก็เก็บถ่านไปใช้งานได้ หลังจากที่เราเผาไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ดับมาแล้ว2วันสังกะสีเนี่ยเราลองมาแตะดูเป็นอุณหภูมิปกติแล้วทีนี้เราก็จะมาเก็บถ่านในวิธีการเก็บโกยดินที่เราใช้ดับไฟเนี่ยออก ครับนี่ก็คือลักษณะถ่านที่ได้ก็คือจะไม่แตกต่างจากถ่านที่เป็นเตาอบก็คือเขาจะไม่เป็นก้อนขนาดเล็กนะครับยังเป็นก้อนขนาดใหญ่ในรูปทรงของไม้ที่เราวางตัวนี้ก็ทำงานเหมือนกันกับเตาอบทั่วไปนะครับแต่เป็นสังกะสีบวกกับดินซึ่งการเผาไหม้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับถ่านก็สามารถนำไปใช้งานได้การเผาถ่านจากสังกะสีเหลือใช้เนี่ยสามารถใช้ไม้ฟืนได้ทุกชนิดขอให้มันเป็นไม้ที่มีเนื้อค่อนข้างที่จะแข็งหน่อยแล้วก็ขนาดของไม้เนี่ยเผาได้ตั้งแต่ไม้ขนาดเล็กไปจนถึงไม้ที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถที่จะเผาได้โดยไม่ต้องผ่าแต่ในขณะการเผาไม้ฟืนแต่ละรอบเพื่อที่จะให้เป็นถ่านเนี่ยเราควรเลือกไม้ฟืนที่มีขนาดใกล้เคียงกันเพราะว่าการเผาไหม้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านทำสวนผลไม้ทำสวนป่าหรือว่าท่านทำการเกษตรแล้วท่านมีไม้ฟืนไม้ที่ต้องตัดแต่งกิ่งท่านก็สามารถนำเอาสังกะสีเนี่ยมาใช้ในการทำเตาเผาถ่านได้เป็นการใช้สังกะสีมากบเพื่อที่จะทำในลักษณะที่คล้ายๆกับเตาทั่วไปการเผาถ่านจากสังกะสีเหลือใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องปั้นเตาให้เสียเวลาคือเราเอาสังกะสีมาประกอบแล้วก็เผาได้เลยและคุณภาพของถ่านที่ได้จากการใช้สังกะสีเก่ามาเผาถ่านที่ได้จะมีคุณภาพสูงมีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ไม่แตกต่างจากคุณภาพของถ่านจากเตาอบทั่วไปสำหรับสังกะสีเนี่ยขอให้เป็นสังกะสีเก่าก็สามารถใช้ได้ทุกชนิดทุกความหนาทำได้ง่ายแล้วก็มีความสะดวกสามารถที่จะเผาไม้ได้ตั้งแต่ไม้ขนาดเล็กไปจนถึงไม้ขนาดใหญ่มีความสะดวกรวดเร็วในการใช้งานซึ่งถือว่าเป็นการทำเตาเผาถ่านที่ไม่มีต้นทุนทำเป็นเตาเผาถ่านแล้วก็เคลื่อนย้ายไปในบริเวณที่เรามีไม้ฟืนที่อยู่ใกล้ได้ช่วยในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนถ้าเกิดท่านมีไม้เยอะๆก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้วิธีนี้เผาถ่านได้ง่ายและก็สะดวกรวดเร็วเทคนิคการเผาถ่านจากสังกะสีเหลือใช้เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ